สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับการยืดเส้นนะคะ ยืดเส้นเกี่ยวกับคนที่ปวดตรงนี้นะคะ ปวดตรงนี้แล้วก็ข้างหลังตรงสะบักข้างหลัง แล้วก็เนี่ยค่ะ ยืดเส้นนะคะ มันจะช่วยได้ สำหรับคนที่ยกแขนไม่ขึ้นก็ทำได้นะคะ คนที่ยกแขนไม่ขึ้นก็ค่อยๆทำไปนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะว่าทำยังไงค่ะ อันดับแรกนะคะ อันดับแรกเราก็ คนที่ยกแขนไม่ขึ้นนะคะ ต้องให้ทำให้เอาที ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นเยอะนะคะ คนที่เขายกแขนไม่ขึ้นได้ได้แค่นี้นะคะ ก็ ให้ให้พอประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จับขอบประตูนะคะ จับขอบประตูแล้วก็ ดันไปข้างหน้านะคะ ดันไปข้างหน้า ถ้าเป็นขอบประตูกว้างก็จะดีขึ้นมาหน่อย แต่ตรงนี้มันแคบไปนิดนึงนะคะ ก็ โยก เบี่ยงไปข้างหน้านะคะเอาทีละข้างก่อนนะคะ ทีละข้าง แล้วก็ เบี่ยงไปข้างหน้า การดันไปข้างหน้า นี่ตรงนี้แขนก็จะตึงนะคะ แขนก็จะตึง มันได้ทั้งแขนแล้วก็ได้ทั้งแขนแล้วก็ มันได้หมดเลยนะคะ มันยืดเส้นได้ด้วย อันนี้ก็เปลี่ยนทีละข้างนะคะ เปลี่ยนทีละข้าง แล้วสมมติว่านี่เราก็ ขยับลงมานะคะ ก็ดันนะคะ ดันเข้าไปข้างหน้าเลยค่ะ นี่ค่ะ เบี่ยงโยกไปข้างหน้านะคะ นี่อันนี้มันก็จะตึงทั้งหัวไหล่ทั้ง ไปหมดเลยค่ะ ทั้งสะบงสะบักแล้วก็ เนี่ยค่ะ ตึงไปหมดเลยนะคะ นี่มันยืดเส้นนะคะ แล้วก็เบี่ยงไปยิ่งข้างหน้ายิ่งดีนะคะ โยกไปข้างหน้ายิ่งดีนะคะ แล้วก็ ก็ขยับลงมาอีกนะคะ ขยับลงมาอีกก็เบี่ยงไปอีกนะคะ จับขอบประตูแน่นๆนะคะ นะคะ ก็ขึ้นไปขึ้นไปเอาทีละครึ่งนะคะ ก็เงี้ยค่ะ ก็จับแล้วก็โยกไปนะคะ มันจะตึงมากเลยค่ะ ตึงมากเลย ก็ขยับไป ฮะ ช่วยได้หมดเลยนะคะ ใครที่มีแขนแบบตึงปวดแขนมาก ปวดแขนก็ยืดเส้นมันถ้าดึงอย่างนี้มันตึงมันตึงไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ดันขึ้นมาข้างบนนะ วันแรกวันแรกที่ทำก็จะเจ็บมากนะคะ เจ็บมาก พอวันที่สองก็ ระบมนิดนึง วันที่สามก็จะดีขึ้นนะคะ มันจะช่วยยืดตรงนี้ถ้าเป็นทำอย่างนี้นะคะ มันยืดมาก มันก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ คนที่แบบยกแขนไม่ขึ้นเนี่ย ตรงนี้มันจะตึงเลยนะคะ ตึงก็มันช่วยได้ค่ะ ช่วยได้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ไปเรื่อยๆนะคะถ้าถ้าขึ้นข้างบนมันก็จะ ล้าวลงมาตรงนี้เลยนะคะจะล้าวลงมาตรงนี้นะคะ นี่นี่นะคะ นี่ค่ะขึ้นไปข้างบนนะคะ จับขึ้นไปเลยนะคะ จับขอบประตูแน่นๆนะคะแล้วก็โยกเบี่ยงไปข้างหน้านะคะ เราเด้งไปนะคะเด้งไปข้างหน้าค่ะเด้งไป เด้งแค่ไหนก็ดีนะคะ เหมือนกับเอ่อ เนี่ยค่ะ อยู่ว่างๆทำได้เลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะตึงมากเลยตึงช่วยได้มากเลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็ เอ่อมาขอแบ่งปันเอ่อแค่นี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้ามาลงให้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ